เป็นรถหน่วยงานปลดประจำการนะครับเบาะไฟฟ้าคู่หน้าคันนี้ได้ตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับกับ Toyota Fortuner สีขาวมุกวันนี้เราเอามาปรับราคาใหม่นั่นเองนะครับปีสิบเจ็ดจดสิบแปดเลขไมล์หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันวันนี้ราคาเหลือ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทเราไปชมรายละเอียดพร้อมกันได้เลยครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ครับวันนี้อยู่กับผมเนทอโต้นะครับก็อยู่ที่เดิมบริษัททอโต้นะครับเหมือนเดิมอยู่กับผมอยู่กับรถสวยวันนี้ผมเอารถมาปรับราคาอีกแล้วนะครับคลิปที่แล้วเป็น Ford Everest วันนี้เป็น ppv เหมือนกันนะครับฝากกด subscribe กดติดตามไปด้วยนะวันนี้ผมมีนี่เลย นี่เลยคันนี้เลยนะครับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ ขับเคลื่อนสี่ล้อสีขาวมุกนะครับปี สิบเจ็ดจดสิบแปด เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น คันนี้เป็นรถหน่วยงานประวัติเข้าศูนย์ตรงทุกอย่างรถเนียนกริบนะคันนี้ได้สีขาวมุกได้ตัวขับสี่ปรับราคาใหม่เหลือเพียง เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะเหลือ เก้าหกเก้า นะครับเดี๋ยวไปชมพร้อมกันเลยนะครับว่า เก้าหกเก้า เนี่ย รถคันนี้เนียนสมราคาไหมนะครับด้านหน้าตรงรุ่นนะหน้าคุกกี้สีขาวคันนี้ตัวรถเป็นสีขาวมุก นะครับโลโก้กระจังเป็นโครเมียมทั้งหมด นะครับสวยใสไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ นะครับเป็น แอล อี ดี แบบ bi-beam นะตัวนี้ นะครับดวงนี้จะไม่มีไอตัวหลอดไฟสูงนะจะใช้หลอดลูกแก้วหลอดนี้หลอดเดียวเป็นไฟสูงไฟต่ำนะครับแล้วก็ไฟ daytime คือตรงนี้เป็น แอล อี ดี นะครับไฟตัดหมอกเป็น แอล อี ดี แล้วนะครับตัวรถต้องบอกว่าสวยมากๆนะครับนะดูนะนี่เนียนกริบโคมแท้เดิมโรงงานนะครับโคมแท้เดิมโรงงานนะครับตัวรถเป็นสีขาวมุก นะครับนะชุดกันชนแนบสนิทเลยคันนี้ราคาเหลือ เก้าหกเก้า นะฟรีดาวผ่อนประมาณ อ่า เก้าแสนก็ผ่อนประมาณ หมื่นเจ็ด หมื่นแปด ประมาณนี้นะครับก็รถครอบครัวคันเดียวจบคันนี้ได้เป็นตัวขับเคลื่อนสี่ล้อนะเป็น โฟร์ wheel นั่นเองนะครับไปได้ทุกที่ขับสบายขับสนุกประหยัดน้ำมันนะไม่น่าเชื่อว่าเครื่องยนต์ สองจุดแปด เนี่ยประหยัดน้ำมันมากเลยนะนะสิบกว่าโลลิตรนะครับถ้าเทียบกับพวกเบนซินที่ไม่มีเทอร์โบนะอัตราการสิ้นเปลืองพอๆกันนะแต่คันนี้คือรถไซส์ใหญ่ไปได้เจ็ดคนนะครับ ดูนี่นะครับล้อแม็กตรงรุ่นนะครับเป็น two-tone นะครับยางคันนี้เป็นปีสิบเก้าเดี๋ยวเราเปลี่ยนใหม่เป็น Dunlop นะครับเปลี่ยนมาหนึ่งชุดนะสีขาวมุก บางๆนะครับกระจกเดิมทุกบานนะครับกระจกหน้าโตโยต้านะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับมีไฟเลี้ยวให้เรียบร้อยนะครับกระจกบานข้างก็โตโยต้านี่เห็นไหม นะครับคันนี้เดิมนะคันนี้เดิมกุญแจ smart keyless มีให้สองดอกนะครับตัวปีสิบเจ็ด สิบแปดเนี่ยตัวบันไดด้านข้างมันจะเป็น two-tone ที่เหยียบเป็นสีดำขอบมันจะเป็นสีเทานะมันจะมีรุ่นที่เป็นสีดำทั้งหมดก็มี นะครับตัวนี้ rack หลังคาทุกอย่างมีให้ครบ นะแข็งแรงใช้งานได้ นะครับ นะติดฟิล์มรอบคันมาเรียบร้อยนะครับรุ่นนี้เป็นดิสสี่ล้อแล้วนะเป็นดิสสี่ล้อแล้วนะครับหน้าหลังนะครับสีขาวมุกสวยๆไฟท้ายเป็น แอล อี ดี นะครับไฟท้ายเป็น แอล อี ดี แบบนี้ เป็น แอล อี ดี นะครับนะโลโก้ สองจุดแปด อยู่ครบนะครับคาดหลังโครเมียม นะครับคาดหลังโครเมียมโลโก้ Sigma โฟร์ อยู่ครบ นะครับไฟท้ายไม่บุบไม่มีแตกนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะพร้อมสปอยเลอร์ตัวนี้นะแล้วก็ไฟเบรก นะครับ นะฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้านะครับเปิดง่ายปิดง่ายสบายๆคันนี้เปิดง่ายปิดง่าย ภายในเป็นโทนพรมพื้นเป็นสีดำมีพรมกระดุมให้หนึ่งชุดแล้วตัวเบาะเนี่ยเป็นสีออกว่าสีไข่ไข่สีเปลือกไข่นิดนึงมันเป็นบ่งบอกมันเป็น signature ของตัว Sigma โฟร์ นั่นเอง นะครับนะตัวเบาะก็ไม่ค่อยได้เอาลงเนี่ยไม่ค่อยมีรอยที่เหล็ก นะครับถือว่าใช้งานน้อยนะแล้วดูโครงสร้างตัวรถ นะครับเม็ดอาร์คนะด้านบนเม็ดอาร์คครบหมดเลยนะครับหัวน็อตไม่มีขยับ นะครับ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทคันนี้นะ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะกับ Toyota Fortuner นะครับ สองจุดแปด ขับสี่นะใครที่ต้องการนะผมบอกเลยว่าวันนี้รีบๆเลยนะครับปรับราคาลงใหม่ทั้งร้านตอนนี้นะครับกำลังไล่รีวิวอยู่นะค่อนข้างแบบรถเยอะพอสมควรนะเดี๋ยวไปดูข้างในกันนะตอนสองว่ามีอะไรบ้าง นะครับห้องโดยสารตอนสองของตัว Sigma โฟร์ เนี่ย ตัวเบาะจะปรับได้หลายระดับนะตัวนี้คือตั้งตรงนะครับปรับลงได้อีกนะจริงๆมันเอนได้กว่านี้อีกแต่ว่าเราต้องพับเบาะแถวเนี้ยออก นะพับเบาะแถวเนี้ยลงนะมันจะเอนพนักพิงได้เยอะ นะครับแล้วก็ที่วางแขนมีให้ครบนะครับตรงนี้ก็จะเป็นแบบเปิดปิดสไลด์วางได้สองแก้ว นะครับมันจะมีที่รองไว้เวลาเลิกใช้ก็ดันกลับ นะครับดันกลับเวลาจะเปิดก็กดมันก็จะออกมานะครับตัวเบาะก็ต้องบอกว่า ลุกนั่งสบายนะแล้วก็ที่สำคัญคือแบบนี่เลื่อนได้เลื่อนได้นะครับ นะแล้วก็แอร์อยู่ด้านบนนะที่ control แอร์เนี่ยเป็นอัตโนมัติแล้วสำหรับตัว อ่า Fortuner คันนี้ นะครับ สองจุดแปด Sigma โฟร์ มี Power Outlet มีที่เสียบไฟบ้านให้เรียบร้อยนะ ค่อนข้างครบถ้วน นะตัวเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้านะครับเป็นเบาะไฟฟ้าสวยๆนะกุญแจ Smart Keyless สองดอก นะครับต้องบอกว่าใช้งานดีมากคันนี้นะครับเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับตัวรถขับสี่นะเบาะไฟฟ้าปรับแปดทิศทาง นะครับสำหรับรถขับสี่ถือว่าโอเคใช้งานดีมากแล้วดูตัวเบาะนะไม่มีฉีกขาดนะทั้งสองที่นั่งเลยไม่มีฉีกขาด นะครับ นะรถสวยเดิม นะครับ นะเดี๋ยวตัวนี้ต้องไล่ดูนะด้านหน้าเอาฝั่งนู้นก่อนเลย ฝั่งนี้มันจะมี cool box มันจะเขียนว่า Fortuner เห็นไหมครับมันมี cool box นะครับมันจะมีแอร์อยู่ด้านใน นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่เก็บ นะพวก คู่มือนะแล้วก็อุปกรณ์ใช้รถต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นสำเนารถ นะครับเป็นรถหน่วยงานนะปลดประจำการมานะครับเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น นะหนึ่งแสนหนึ่งหมื่น หน่อยๆนะผมกดให้ดูนี่หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสามร้อยห้าสิบห้ากิโล นะครับหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ทุกจุดนะครับหน้าจอ Toyota แท้ Toyota แท้ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติ อัตโนมัติแบบนี้ นะครับสั่งเปิดปิดแอร์หลังได้ถ้าอันนี้คือเปิดแอร์หลังอยู่ถ้ากดให้มันดับก็คือปิดแอร์หลัง นะตรงนี้ก็จะเป็น ช่วยชะลอลงทางลาดชันนะครับตัวนี้เป็นที่เข้าเกียร์ สี่ นะครับมันจะมี two high four high แล้วก็ four low นะครับ นะถือว่าเรื่องการใช้งานนี่ตอบโจทย์สุดๆนะครับที่วางแก้วน้ำสองจุดนะครับใช้งานได้ปกติแล้วก็เกียร์อัตโนมัติ นะครับสามารถปรับเป็นเกียร์สปอร์ตนะครับโดยเลื่อนไปที่เกียร์ D แล้วตบเข้าหาตัวแล้วดึงขึ้นดึงลงได้จะเป็นการ change เกียร์นะแทนการใช้ paddle shift ได้เลยนะครับแล้วก็โหมดการขับขี่สองโหมด Eco และ Power Auto Start Stop Traction Control นะครับพวงมาลัยตัวนี้ต้องบอกว่า Full Multi เหมือนเดิมนะครับฝั่งซ้าย Entertainment นะฝั่งขวาหน้าจอ นะครับแล้วก็ที่ปัดน้ำฝนนะครับเป็น manual นะครับไฟหน้าเปิดปิดออโต้นะครับระบบเกียร์ Paddle Shift มีให้ซ้ายขวาเลยมีให้แล้วก็มีล็อกความเร็วมาให้นะในตัว สองจุดแปด นะครับจะมีล็อกความเร็วหรือว่า Cruise Control นั่นเองมีมาให้หมดเลย นะครับคันนี้ค่อนข้างครบถ้วนนะถ้าเรื่องการใช้งานผมบอกเลยว่าไม่แพ้ใครนะครับกระจกทุกบานเป็นอัตโนมัติทั้งหมด นะเป็นอัตโนมัติทุกบานวันนี้ที่สำคัญเลยคือเรามาปรับราคาใหม่นั่นแหละเหลือ เก้าแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะเหลือเก้าหกเก้านะครับเหลือเก้าหกเก้านะครับคันนี้ นะแล้วดูตัวรถ เนียนกริบดูตั้งแต่ฝาโปรงบน เห็นเม็ดอาร์คนะครบถ้วน นะครับแล้วดูตรงนี้แถบสีเขียวอันนี้คือรถไม่เคยทำสีเลยนะครับนี่ส่องให้เห็นชัดๆโตโยต้า นะครับหัวน็อต นะครับมาดูตัวคาน เป็นไงสวยมาก สวยมากนะเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น สองจุดแปด เทอร์โบเดี่ยวนะแบตเตอรี่ยังเป็นของโตโยต้าอยู่เลยนะเพิ่งเปลี่ยนมาให้ นะครับหัวน็อตซ้ายขวาเดิมสนิท นะครับยังไงฝากไว้ด้วยนะครับกับตัว Toyota Fortuner คันนี้ที่เราปรับราคาลงมาใหม่นะเหลือเพียง เก้าแสนหกหมื่น เก้าพัน บาท เก้าหกเก้า หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน กิโลเลขไมล์รถ รับประกันโครงสร้างตลอดอายุการใช้งานถึงเป็นตัวขับสี่แล้วก็ให้ประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีนะบริการฉุกเฉินทั่วประเทศหนึ่งปีถ้าใครสนใจ Fortuner คันนี้ก็รีบติดต่อเข้ามาสอบถามกันได้เลยแล้วคลิปหน้าผมจะเอารถคันไหนมาปรับราคาใหม่ก็ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ